Apinews
เสียงคุ้นๆไหมจ๊ะทุกคน
I'm going in. I'll cover you. Let's go. I'll take the back. There's an ambush. Form up. Help! Spread out. Get in a room. Charge.
ท่อนเมื่อกี้นะคะอ้าว
Cover me. I need a gun.
เหมือนโดนยิงอะไรอย่าง นี้เหรอ
Cover me. Enemy. Don't shoot. Get down.
เอ
I got a gun.
อเขา ห้ามยิงนะ Don't shoot
Fall back to safe zone.
เสียง น่ารักมาก
Fall back. Head towards the mark. Get to the safe zone. Search for vehicles. Form up on me.
งานนี้ก็ต้องมีเข้า safe zone กันจริงๆนะคะ
Form up on me. Get in the car.
ต้องบอกว่าน้องลิสของเราเสียงน่ารักมาก แค่ได้ยินก็รู้แล้วนี่มัน lisa นี่นานะคะ
I need medicine.
แต่เป็นเวอร์ชั่นตะลุยค่ะ ตะบันหน้ามันเลยนะคะ เออ หรือจะเป็นสายยิงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไหนใครเล่น pubg บอกแอดหน่อยนะ จริงๆนี่ก็ไม่ใช่สายเกมเลยนะคะ แต่พอน้องลิสมาลงเสียงแบบนี้แหนมันช่างยั่วยวนซะยิ่งกะไลนะคะ หรือยังไงคะ หรือถึงเวลาที่เราต้องไปตะลุยโลกอีกใบหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกว่าน้องเสียงดีมากแล้วเสียงน่ารักมากนะคะ คือเอาจริงๆเนี่ยความเสียงแบบว่าน่ารักแบบนี้ แต่ว่ามีความแข็งแกร่งในทีนะทุกคน เวลาสั่งยิงเอยสั่งหลบเอยแบบแหมมันได้ใจนะคะ จนแม่ๆบอกว่าโอ้ยเสียงดีแบบนี้ อยากให้ไปเล่นซีรีส์แล้วนะคะ หรือว่าอยากให้ไปพากย์การ์ตูนด้วยนะคะ นี่แหละเป็นอีกหนึ่งบทบาทของเต้าลิสของเรานะคะ เจ้าเสือมากความสามารถค่ะ เขาบอกเลยว่าจ่ายร้อยเล่นล้านอย่างแน่นอนนะคะ นี่ขนาดไม่เห็นหน้ามาแต่เสียงนะคะ ยัง acting ดีขนาดนี้ค่ะ ต้องเรียกว่า acting แรงเห็นชัดนะคะ ซึ่งนี่มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของการใช้เสียงนะคะ ซึ่ง lisa เนี่ยเป็นนักร้องอยู่แล้วเรารู้เนาะแต่น้องเนี่ยเป็นคนที่มี inner ในหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะกับการทำงานเนี่ย inner น้องมาตลอดถ่ายแบบก็เขาเรียกว่าวิญญาณนะนางแบบเข้าสิงกันเลยทีเดียวค่ะ มือโปรมาเลยนะคะ เหมือนลอยออกมาจากรันเวย์เลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นร้องเพลงหรือเป็นเต้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ inner แรงไปกว่านั้นอีกนะคะ เพราะว่าน้องเราเนี่ยจะเหมือนใส่ emotional เข้าไปนะในอารมณ์ในท่วงท่า ลูกเล่นหน้าตาอะไรแบบนี้มาหมดนะคะ อันนี้เป็นการใช้เสียงซึ่งเอาจริง ๆ นะ อาชีพนักพากย์เนี่ยไม่ได้เป็นกันง่าย ๆนะคะ แต่น้องเราพากย์เสียงเกมได้มันน่ารักขนาดนี้เนี่ยต้องเรียกว่าพื้นฐานดีมาก แล้วก็อย่างที่แอดบอกนี่แหละค่ะคนนี้เขาเก่ง inner นะคะเขาจะใช้ inner อารมณ์เข้าไปในน้ำเสียง เพราะฉะนั้นค่ะนี่ขนาดแค่ได้ยินเสียงนะ เรายังนึกหน้าน้องออกเลยนะคะ เวลาที่ออกคำสั่งเนี่ยว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะเออเผลอๆเต้าแอบยิ้มอยู่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะคนนี้เขาขี้เล่นอยู่แล้วนะคะ นี่แหละก็เป็นอีกข่าวที่ฮือฮากันวันนี้นะคะ กับ lisa บทบาทนักพากย์นักลงเสียงพร้อมใส่เดี่ยวแล้วนะคะ ยิงรัวๆกระหน่ำเลย เขาเรียกว่าสาย hardcore เนี่ยก็เป็นได้นะจ๊ะ เห็นเสียงสวยๆแบบนี้นะคะอ่ะวันนี้มาเมาส์กันประมาณนี้นะคะ ก็ฟังกันไปเพลินๆละกัน ส่วนใครบอกว่าแอดตอนนี้คิดได้แล้ว เดี๋ยวไปสมัคร ไอ ดี เลยอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะเผื่อเจอกันในนั้นหรือเปล่า <laughs> มันเป็นเกมที่แบบออนไลน์ไหมเล่นรวมหรือเปล่าไหนทุกคนมาเมาให้ฟังหน่อยว่ามันอะไรยังไงนะ ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ
Cover me, enemy.
Apinews.